สวนนงนุชมีทั้งหมด 1,700 ไร่ แล้วก็จะมีสวนลอยฟ้าที่เปิดใหม่คือ 5 ไร่ ไปดู
ก็รู้ดูดิ
ไหน อุ้ยอุ้ยพ่อโดนกัด
Toki Kids
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Toki Kids Tours รายการที่จะพาทุกท่านเปิดโลกกว้างไปกับน้องไทม์ พ่อต๋ำ แม่มิม และหนูมินิต วันนี้เราอยู่ที่สวนนงนุชพัทยา อาณาจักรพืชพันธุ์ที่ยิ่งใหญ่และสวยงามตระการตา ติดอันดับ1ใน 10 ของสวนที่สวยที่สุดในโลก ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า 1,700 ไร่ ประกอบด้วยสวนน้อยใหญ่จำนวนกว่า 30 สวน ซึ่งก็รวบรวมพันไม้สวยงามแปลกตากว่า 10,000 ชนิดเลยทีเดียวครับ และที่สำคัญยังมีรูปปั้นไดโนเสาร์กว่า 800 ตัว ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญสุดๆสำหรับเด็กๆเลยทีเดียว พอเข้ามาข้างในปุ๊บ เราก็จะสามารถสัมผัสถึงความสวยงาม ร่มรื่นจากพันไม้นานาพันธุ์ แล้วก็จะมีจุดให้แวะสักการะพระพุทธรูปสำคัญของชาวไทยกันด้วยครับ
สวนนงนุชมีทั้งหมด 1,700 ไร่ แล้วก็จะมีสวนลอยฟ้าที่เปิดใหม่คือ 5 ไร่
สวนลอยฟ้าคืออะไรอ่ะ
สวนลอยฟ้าก็เป็นสวนอยู่ข้างบนตรงโน้น เดี๋ยวเรามาดูกัน
การเยี่ยมชมสวนนงนุชสามารถทำได้หลายวิธี ตั้งแต่ขับรถส่วนตัวไปยังจุดต่างๆ แล้วค่อยใช้ทางเดินลอยฟ้าไปยังพื้นที่รอบๆ หรือจะเช่าจักรยานปั่นเป็นรายชั่วโมงก็ได้เช่นกัน แต่วันนี้น้องทามขอเลือกใช้บริการรถนำเที่ยวของสวนนงนุชดีกว่าครับ ซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยอธิบายข้อมูลสำคัญๆตามจุดต่างๆให้ฟังด้วย
จุดขึ้นรถขากลับ ขากลับเราจะรอที่ร้านกาแฟตรงนู้นนะครับ ด้านในจะมีร้านกาแฟนะครับ บริเวณนั้นจะมีหุบเขาไดโนเสาร์ของฝรั่งเศสนะครับ ขากลับขึ้นรถคันไหนก็ได้นะครับกลับตอนไหนก็ได้ขึ้นรถได้ทุกคัน
ระหว่างทางก็จะมีรูปปั้นสัตว์น้อยใหญ่ รวมถึงไดโนเสาร์ให้เด็กๆได้ตื่นเต้นกันตลอดเลย
ไดโนเสาร์สีอะไรครับ
เฮ้ยสีอะไรสี purple เปล่า
เดี๋ยวรถจะเวียนไปส่งด้านข้างนะครับร้านกาแฟ
นู่นนู่นนู่น
ถ่ายรูปเสร็จแล้วเดินข้างล่างก็ได้นะครับ หรือว่าจะเดินสะพานด้านบนก็ได้ครับเดินสกายวอล์กก็ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ตัวอะไรอะ แจ็คโคซอรัส รถนำเที่ยวจะพาเรามาส่งที่โซน Cactus Garden ซึ่งก็นอกจากจะมีต้นตะบองเพชรและไม้อวบน้ำพันธุ์ต่างๆกว่า 300 ชนิดให้ได้ชม ยังมีรูปปั้นไดโนเสาร์มากมาย บางตัวก็จะมีเสียงร้องออกมาด้วยครับ แหว่ น้องทามกลัวจนไม่กล้าเดินเองเลยครับ
มาเปล่าอ้าวไปดู
ไหน
ตัวนี้ดูตัวนี้
อุ้ยอุ้ยพ่อโดนกัดอุ้ย ลองทำลองจับบอก จับให้พ่อหน่อยเร็ว
พี่อย่ากัดน้องแฮมนะ
อย่ากัดนะ
ไปไล่มันทำไมแล้ว มันน่ากลัวไหมไปด้านนี้นะ ไปด้านนี้
จากจุดนี้เรายังสามารถเดินไปที่โซนหุบเขาไดโนเสาร์ที่อยู่ติดกันได้อีกด้วย
แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่ ตัวนี้ไม่น่ากลัวตัวนี้จับได้ จับตัวนี้นะไม่ดื้อนะ วันนี้คอยาวคอยาว ขึ้นไปถ่ายไหมขึ้นไปถ่ายคอยาวไหมคอยาวจะดูนะ
ทางด้านในยังมีร้านกาแฟและร้านขายของที่ระลึกไว้ให้บริการด้วยครับพอเจอแบบนี้น้องไทม์เลยไม่ยอมออกไปเที่ยวต่อเลย นอกจากนี้ยังมีส่วนที่น่าสนใจอื่นๆอีกมากมายอาทิเช่นมินิสวนสัตว์ ที่รวบรวมสัตว์โลกน่ารักหลากหลายสายพันธุ์ซึ่งวันนี้น้องไทม์และหนูมินิตเลยขอลองขี่ช้างกันหน่อย หรือจะเป็นโซนสวนรถด้านหน้าที่จัดแสดงโชว์รถรุ่นเก่าหายากรูปทรงสวยงามและแปลกตา ซึ่งก็เป็นโซนที่เด็กๆสนุกและก็ตื่นเต้นไม่แพ้โซนไดโนเสาร์กันเลยทีเดียว
วันนี้ไหวไหมคะ ไหวไหมลูก ไหวค่ะ หิวนมแล้วค่ะ ไม่ได้กินเลยค่ะ
ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมนะครับ ลองชวนครอบครัวของท่าน ออกไปเที่ยว ออกไปสนุกด้วยกัน ออกไปเติมความสุขพร้อมๆกัน เพราะว่าครอบครัวคือสถาบันที่สำคัญที่สุดครับ และในวันนี้รายการ Toki Kids Tour ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ